ดวงประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เส้นทางดวงของความสำเร็จความมั่นคง การงานการเงินชื่อเสียงอำนาจวาสนาบารมี ความร่ำรวยความรักที่ดีมากๆ เติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับ โอกาสดีโอกาสงาม โอกาสของความสำเร็จมาแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ ฮักดูหรือไม่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไร การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ชีวิตดีขึ้นมากๆนะครับเยี่ยมมากสุดยอดมีโอกาสพลิกเปลี่ยนชีวิตได้น่าทึ่งมากๆด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสองถ้วยนะครับสองถ้วยคือความเข้าใจซึ่งกันและกันในประเด็นความรักคนที่รอคอยความรักมีโอกาสที่จะสมหวังการติดต่องานการที่เราเจรจาตกลงเรื่องการงานก็มีแนวโน้มที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีคือเข้าใจซึ่งกันและกันต่างฝ่ายต่างให้เกียรติให้โอกาสซึ่งกันและกันเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นราชินี ไม้เท้านะครับการงานในภาพรวมๆแล้วเติบโตมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจมีงานของตัวเองมี งานประจำก็มีโอกาสที่จะเติบโตด้วยความมั่นคงการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ จะได้รับความสำเร็จในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็น Wheel of Fortune นะครับเรื่องของกงล้อของโชคลาภมหาศาลพลิกชีวิตได้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับการงานจะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับคนที่รอคอยการงานมีแนวโน้มที่ดีมากๆที่จะมีงานเข้ามาพลิกวิกฤตให้กลับมาเป็นโอกาสทองได้นะครับการงานดีขึ้นการเงินดีมากๆมีโอกาสที่จะได้รับเงินพลิกเปลี่ยนชีวิตได้น่าทึ่งมากๆด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสด้านอื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมาเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นชาริออตนะครับเรื่องของการเดินทางการเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จสู่เป้าหมายที่ชัดเจนมีโชคมีลาภมีสิ่งที่ดีๆรอคอยอยู่ข้างหน้านะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องความรักนะครับจุดเด่นอยู่ที่การเงินวันนี้ดีมากมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามานะครับการงานการติดต่อการเจรจาก็จะได้รับโอกาสประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับโชคลาภมาถึงแล้วนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหา อุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีองค์ประกอบของความสมบูรณ์พูนสุขมั่นคงร่ำรวยสมหวังในเรื่องของความรักเต็มที่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นหกไม้เท้านะครับนี่คือจังหวะวงจรชีวิตที่เริ่มดีขึ้นสำหรับชาววันจันทร์นะครับการงานที่รอคอยจะสมหวังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งงานที่ดีขึ้นได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจมี กำไรจากการลงทุนธุรกิจต่างๆการเจรจาเกี่ยวกับการงานจะมีความสำเร็จคนที่รอคอยงานก็จะได้งานเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวหรือว่ามีอาชีพอิสระใดๆก็ตามนะครับการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับประเด็นของความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่อาจจะเคยมีปัญหาหรือว่ารอคอยความรักก็จะมีโอกาสของคำว่าสมหวังนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นอัศวินถ้วยนะครับเรื่องของความละเอียดความรอบคอบนะครับความคิดความใฝ่ฝันความมุ่งมั่นทั้งหลายทั้งปวงยังมีนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีช่วงระยะเวลาของการเรียนรู้พัฒนาทำความเข้าใจเพื่อที่ท่านจะได้ศึกษารายละเอียดต่างๆให้ดีขึ้นแล้วเดินหน้าต่อไปรวมทั้งประเด็นเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับศึกษาเรียนรู้และมีโอกาสดีในอนาคตนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นดวงจักรพรรดินีความมั่นคงสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับวันนี้งานดีขึ้นมากๆการเงินดีเยี่ยมได้รับเงินจำนวนเยอะๆมีค่าตอบแทนมีกำไรตรงนั้นตรงนี้เข้ามาความรักก็สมหวังลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นสี่เหรียญนะครับโชคลาภการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับบริหารจัดการการเงินดีๆแล้วท่านจะมีโอกาสร่ำรวยแบบยาวๆนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับทุกอย่างเริ่มเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงงานดีมากๆขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำงานฟรีแลนซ์การค้าขายดีมากนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ผลตอบแทนดีเยี่ยมนะครับความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับวันนี้จะรวยแบบมั่นคงยั่งยืนต่อไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของท่านนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับการงานการเงินความรัก เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวัง มีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีๆอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันภายในครอบครัวหรือว่าภายใน หน่วยงานองค์กรที่อยู่ในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกันเติมเต็มความรู้สึกที่ดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็นสามไม้เท้าเป็นวงจรชีวิตที่ ก้าวหน้าขึ้นนะครับเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นเรื่องของการงานวันนี้ก็มองไปไกลๆถึงอนาคตได้ในการที่จะขยับขยายสร้างโอกาสตัวเองนะครับลงทุนใหม่ๆทำกิจการใหม่ๆทำสัญญาใหม่ๆเปิดเส้นทางที่ดีๆการคุยการเจรจาธุรกิจวันนี้ประสบความสำเร็จนะครับเส้นทางของการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการกำไรหรือว่าการร่วมลงทุนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเส้นทางของความรักก็จะเริ่มดีขึ้นมีการ เข้าใจซึ่งกันและกันอะไรที่เคยผิดพลาดมาก็จะเข้าสู่โหมดของการปรับเปลี่ยนทิศทางเข้าใจกันได้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นเดทนะครับนี่เป็นจุดที่ควรระวังนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเรื่องของสุขภาพความเจ็บไข้ความมีปัญหาในเรื่องพวกนี้นะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยอย่างไรก็ขอให้ระวังไว้ก่อนดีกว่านะครับคือไม่เจอไม่พบนั่นแหละเป็นโชคลาภที่ประเสริฐอย่างยิ่งนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับงานเติบโตต่อไปมั่นคงขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงงานไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับมีโชคลาภจากเรื่องของการงานนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้การงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีน่าพอใจไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำงานฟรีแลนซ์จะมีการทำสัญญาใหม่ๆมีการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นการลงทุนใหม่ๆก็จะตามเข้ามาผลประกอบการก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจรวมทั้งโอกาสดีๆของความรักด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีบรรยากาศของงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมยินดีหรือว่ากิจกรรมดีๆที่จะส่งผลให้เกิดความน่าพอใจขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันอังคารต้องดูแลระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับส่วนโชคลาภมีโอกาสดีมาจากการงานนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินดีเยี่ยมนะครับการเจรจาการที่จะลงทุนธุรกิจต่างๆผลประกอบการดีมากมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางจุดบางประเด็นที่ควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นแปดไม้เท้านะครับแปดไม้เท้าคือโอกาสดีในการที่ชาววันพุธจะขยายงานไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่แล้วอาชีพเสริมอาชีพอิสระขยายได้มีบรรยากาศใหม่ๆของการค้าขายการติดต่องานการเปิดลูกค้าใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ถือว่าดีมากๆนะครับรวมทั้งพี่น้องชาววันพุธยังมีโอกาสที่เติมเข้ามาในช่วงนี้คือมีโอกาสที่จะได้รับอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ก็จัดการบริหารดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยให้เกิดความมั่นคงต่อไปคนรอบ้านรอที่ดินมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็น ราชาเหรียญนะครับราชาของความมั่นคงสถานการณ์แบบนี้คือความร่ำรวยนะครับพี่น้องชาววันพุธมีแนวโน้มที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆใครที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังไม่ว่าจะเป็นค่าประกอบการผลตอบแทนตรงนั้นตรงนี้กำไรจากการทำธุรกิจต่างๆวันนี้รับเงินนะครับจำนวนเยอะๆด้วยนะครับเส้นทางของความรักก็ยังดีมากๆเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามสำหรับพี่น้องชาววันพุธนะครับเป็นห้าไม้เท้านะครับจุดที่ควรระวังการติดต่อกับคนนะครับแม้ว่าภาพรวมๆแล้วดีดีเยี่ยมนะครับแต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่มันเป็นเรื่องของความเปราะบางทางอารมณ์อาจจะขัดแย้งทะเลาะกันได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพุธที่มีโอกาสได้มาฟังคลิปนี้นะครับต้องใจเย็นๆนะครับวันนี้รวยแล้วดีแล้วงานดีแล้วนะครับแต่อย่าไปเสียเวลากับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทดีกว่านะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นแปดถ้วยแปดถ้วยคือโอกาสดีในการที่ชาววันพุธที่เจอปัญหาเจออุปสรรคอยู่ก่อนหน้านี้นะครับท่านจะก้าวพ้นจากปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานการเงินความรักนะครับสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามานะครับนี่คือความน่าพอใจโชคลาภโอกาสดีกำลังจะเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนกำลังมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักด้วยนะครับงานที่ทำอยู่แล้วก็เติบโตได้ขยายได้โอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดรวมทั้งมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเกี่ยวกับโอกาสในการที่จะได้ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเรื่องบ้านที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็จะมีโอกาสในการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้สวยงามให้มีคุณค่าเพิ่มขึ้นมาในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับการเงินก็จะมีรายได้หมุนเข้ามาตลอดรับเงินจำนวนเยอะๆความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับรวมทั้งมีโอกาสในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทไว้ด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ ต้องระวัง มากๆนะครับสติต้องมีปัญญาต้องอยู่กับเนื้อกับตัวนะครับวันนี้เพื่อที่ท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคเวลาเจอปัญหานะครับซึ่งหมอฮักก็ไม่อยากจะให้เจอนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น Tower นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้อย่าประมาท ในการทำงานจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามหรือว่าการเดินทางการขับรถนะครับอันนี้บางทีเราอาจจะเจอปัญหาที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับหมอใช้คำว่าบางทีนะครับซึ่งก็คือไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้เจอนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามวันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางว่าควรมีสติระมัดระวังป้องกันข้อผิดพลาดในการวางแผนชีวิตดำเนินชีวิตทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพื่อที่เราจะผ่านพ้นเหตุการณ์ในแง่ที่ไม่ดีไปให้ได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น Hanged Man นะครับมี Tower มี Hanged Man ตามมาด้วยคือชีวิตมันจะเปลี่ยนแบบอัตโนมัติแบบรวดเร็วแบบที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนก็เป็นไปได้นะครับถ้าเรามองในด้านที่ดีท่านก็จะเปลี่ยนแปลงงานแบบปุบปับกระทันหันจากตำแหน่งนี้ไปสู่ตำแหน่งใหม่แบบรวดเร็วพลิกหน้ามือเป็นหลังมือหรือไม่จากความตกตกต่ำล้มเหลวเราก้าวไปสู่จุดที่มีความมั่นคงได้นะครับนี่ขอให้กุศลได้ส่งในส่วนนี้สำหรับท่านที่เข้ามาดูนะครับเปลี่ยนแปลงคิดได้แต่ขอให้เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มั่นคงขึ้นยั่งยืนขึ้นพัฒนาที่ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามพอมันเกิดคู่กับ Tower ก็ต้องระวังป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นสิบ ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสการงานเติบโตมั่นคงขึ้นนะครับตำแหน่งดีขึ้นจะได้รับผิดชอบบริหารงานที่มันใหญ่โตมากขึ้นมีความสำคัญต่อหน่วยงานต่อองค์กรหรือไม่ก็ต่อวิถีชีวิตของชาววันพฤหัสบดีด้วยนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับคืองานดีขึ้นได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญท่านที่ทำงานส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะได้รับงานใหญ่ๆในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมา ดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสี่ถ้วยนะครับวันนี้หงุดหงิดรำคาญใจมีปัญหาต้องสะสางต้องแก้ไขนะครับอันนี้ก็ต้องใจเย็นๆหนักแน่นและมีเหตุผลดีกว่านะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนที่ควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทรอบคอบมีสตินะครับเพราะว่าวงจรดวงอาจจะมีปัญหาเจอเรื่องที่มันไม่น่าพอใจหน้าที่เราจะต้องจัดการปัญหาต่างๆด้วยความรอบคอบด้วยนะครับเหตุการณ์บางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความไม่ประมาทแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสตินะครับส่วนโอกาสของท่านคือเรื่องของงานดีขึ้นนะครับมั่นคงเติบโตต่อไปไม่ว่าจะทำงานส่วนตัวงานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคแล้วพบสิ่งที่ดีๆนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับชีวิตยังมีโอกาสยังมีความหวัง ยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันศุกร์เป็นสองเหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้เงินจะต้องหมุนนะครับเอาเงินตรงนี้มาใช้จ่ายในตรงนี้ดึงตรงโน้นมาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อของการเงินที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับก็ต้องกำเม็ดกำแมกำเม็ดก็ต้องระมัดระวังในการจับจ่ายใช้สอยด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็น นักบวชนะครับมีแสงสว่าง ให้เราเห็นได้นะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรคสำหรับคนที่เจอเรื่องยุ่งยุ่งในวันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ให้โอกาสให้การสนับสนุนมีแสงสว่างเข้ามาในใจของท่านให้ท่านมองเห็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาบางคนก็จะเรียนรู้ศึกษา ธรรมะปฏิบัติธรรมสวดมนต์แผ่เมตตามีกิจกรรมดีๆเพื่อที่จะส่งท่านให้ได้พบกับความมั่นคงทางด้านจิตใจและโอกาสของ สิ่งดีๆก็จะตามมานะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับเรื่องของการสร้างกิจกรรมดีๆเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันลูกหลานบริวารเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับการศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นแนวทางที่ดีขึ้นเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นรวมทั้งตัวพี่น้องชาววันศุกร์เองก็จะได้เรียนรู้พัฒนามุ่งมั่นในการที่จะสร้างอาชีพให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นดวงของราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้มีโชคลาภนะครับการติดต่องานการที่จะได้รับโอกาสดีๆเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ความเครียดอาจจะมีความเครียดมีความทุกข์มีความหวาดกลัวรวมทั้งเรื่องของความรักยังไม่ลงตัวนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีความหวังมีประกายชีวิตขึ้นมาแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับค่อยๆเรียนรู้พัฒนาตัวเองแล้วท่านมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้ใหญ่บอกทิศทางที่ดีๆขึ้นรวมทั้งรวมทั้งมีกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับการเรียนรู้พัฒนาจิตใจสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ชาววันศุกร์ได้พบกับทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นมีงานมีการเงินที่ค่อยๆเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีแนวโน้มที่ท่านจะต้องมีความทุกข์มีความเครียดมีความวิตกกังวลความรักยังไม่ลงตัวเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองในจุดนี้และก้าวไปสู่จุดที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับมีโอกาสดีมาก มีบรรยากาศใหม่ๆมีความสำเร็จมีความยิ่งใหญ่สมหวัง มาแล้วนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น The World นะครับ The World คือบรรยากาศดีโอกาสดีสิ่งดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับวิถีชีวิตของชาววันเสาร์ มีโอกาสมากๆที่จะพลิกวิกฤตไปสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับสิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านต้องการเติมเต็มเข้ามาในช่วงเวลานี้ทำให้ชีวิตมีคุณค่ามีความหมายและเกิดความมั่นคงต่อไปในอนาคตนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นห้าดาบนะครับอันนี้ยังเป็นวิบากกรรมเขาเรียกว่ามีอริมีคนที่ไม่พอใจมีคนที่พร้อมจะ ทำความเสียหายให้กับตัวเรานะครับพี่น้องชาววันเสาร์ก็ต้องระวังในจุดนี้อาจจะมีคนใส่ร้ายป้ายสีทำให้เสียทรัพย์เสียหายชื่อเสียงทั้งหลายทั้งปวงเข้ามาวุ่นวายในวงจรชีวิตของท่านด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสามถ้วยความสมหวังภาพรวมๆแล้วดีเยี่ยมนะครับมีงานมีเงินมีความรักมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมดีๆเพื่อความบันเทิงเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นดวงของ Emperor นะครับยิ่งใหญ่สมบูรณ์มากๆมั่นคงร่ำรวยมีชื่อเสียงมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับโชคใหญ่โอกาสใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมกำลังจะหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงดีมากนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่จุดที่มั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับการงานก็จะดีขึ้นคนที่เจอปัญหาคนที่รอคอยงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามามีความสมหวังมีความสำเร็จตามที่รอคอยมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบารมีตามมามากๆเลยนะครับการเงินก็จะดีเยี่ยมมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าตอบแทนกำไรโบนัสต่างๆรับเยอะนะครับวันนี้ชาววันเสาร์ความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันมีความลงตัวมากๆสำหรับคนที่รอคอยความรักดีเยี่ยมนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะพบความมั่นคงบางคนมีความรักที่ดีมากๆกับชาวต่างชาติในช่วงนี้รวมทั้งมีงานเลี้ยงงานแสดงมีความมั่นคงเข้ามานะครับมีความบันเทิงเต็มที่แต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีแผลในใจบางจุดเล็กๆให้ระวังนะครับคนที่มาสร้างปัญหาให้ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตามนะครับคือไม่ประมาทระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ หก สี่ ห้า เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดได้พบกับสิ่งที่ดีๆพบชีวิตที่มั่นคงขึ้นร่ำรวยสมหวังการงานรุ่งเรืองมีชื่อเสียงมีเกียรติยศบารมีสมบูรณ์แบบมากๆนะครับรวมทั้งขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ